ของเจ๊ฟ้าก็จะพามาเลาะชมนะคะ วิถีชีวิตบ้านๆ ก็จะประมาณนี้นะคะ เลาะชมนะคะ วิถีชีวิตบ้านๆ มีให้กินด้วยนะคะ ออกแล้วนะคะ ออกแล้วนะคะ ออกมากแล้ว แต่ก่อนเยอะกว่านี้ เก็บกินเบิดจ้ะ เก็บกินเบิดจ้ะ ชีวิตวิถีชีวิตบ้านๆของเจ๊ฟ้านะคะ คือมันสุกมาบาดใดเก็บกินบาดนั้น <laughs> นะคะ สุกมาทีไรเก็บกินทีนั้นนะคะ ก็จะพามาชมแบบนี้ค่ะ เปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยว พอได้กินค่ะพี่น้อง ย่ามแห้งย่ามแรงเนาะค่ะเนาะมันก็บ่คักปานใดละนะคะ พามาชมวิถีชีวิตบ้านๆนะคะ ชมผักหวานด้วยนะคะ ชมผักหวานด้วยและต่อจากนั้นก็จะพาไปชมคุณยายเพิ่นตำสาดนะคะ เพิ่นตำสาดเนาะค่ะเนาะนะคะชมวิถีชีวิตบ้านๆไปก่อนนะคะเนาะ ก็จะประมาณนี้แหละค่ะ ดอกไม้ข้างบ้านก็สวยงามนะคะ แต่มันก็ร่วงโรยลงไปแล้วนะคะ มันร่วงโรยลงไปแล้วนะคะ แบบนี้แหละค่ะพี่น้องค่ะ เนี่ยเจ๊ฟ้าก็จะเอามามัดใส่นี่แหละเจ๊ฟ้าจะให้มันขึ้นอันตรงนี้แหละค่ะอ่ะต่อจากนี้ไปเราจะไปดูคุณยายเขาตำสาดกันนะคะเขา ทำยังไงบ้างไปดูกันค่ะ สวัสดีค่ะเจ๊ฟ้าจ้า เจ๊ฟ้ามาหาคุณยายจ้ะคุณยายตำสาดมาเบิ่งคุณยายตำสาดนะยายบ่มีคนแย่ให้เลยบ่ยาย
บ่
เก่งแท้ โอ้
ยาย
อันนี้โกกบ่ยายนี่นะ
จ้า
โกกจ้า คุณยายตำโกกจ้าอ่ะมันคือบ่แน่นคุณยายนี่
บ่แม่นมันบ่อยากเข้านี่มันก่อนมันอยู่เนี่ยตัวนี้มันบ่เข้า
มันต้องอันนั้นละเอียดกว่านี้เนาะยายเนาะ
มันก็เป็นยังไง ถ้าเฮาตำทีอันนอนไปน่ะมันเข้า
โอ้
ทีอันนี้มันบ่อยากเข้าจะมันเป็นหยังตำยามใดมันบ่
กี่รุ่นใหม่บ่ค่ะนี่นะ
เออ
แล้วแต่ว่าเฮาสิโอ้ พลิกไปพลิกมาเนาะนี่เนาะ
เออ ที่ไปตำได้มันเหลือ
พลิกไปตามได้มัน นี่แหละค่ะผู้เฒ่าค่ะ เพื่อกระตำศาสตร์แบบนี้แหละค่ะ มาเบิ่งเพื่อตำศาสตร์ค่ะพี่น้องค่ะ คุณยายเจฟ้าจ้ะอันนี้ คุณยายเจฟ้า
จึงมาเขาเอาก้อย
จังหวะยายกับทักพ้อยจ้ะเป็นวิถีชีวิตของยาย ตำศาสตร์เนาะยายเนาะ
จะเอา มาเอาข่อยเด้อข่อยกินข่อย
จะเซ็ตย่างยายบัดทีนี้แง่ตามอีกได้อยู่บ่นี่ยาย
ฮะ
แง่ตามนี่ได้อยู่บ่เนี่ยหรือว่าสิแปลงก่อนบ่เนี่ย
โอ้บ่ได้ยากนะนี่มันกินไปนี่นะยายเอาจักหน่อยนะนี่เออ
โอ้ยายคึงขึ้นมาเสือกมันอันนี้มันบ่เนี่ย
จ้า
โอ้เสือกมันบ่เค็งทั้งสองอันเลยบ่เนี่ย โอ้
โอ้ยเห็นมาเขาไปสิมันบ่อยากเข้าเลยจะมันเป็นเสียงอะไรยังว่ามึงเนี่ยหั่น
นี่แหละค่ะผู้เฒ่านั่งอยู่ซื่อๆบ่เป็นนั่งอยู่บ่เหมาะแม่ๆก็บ่ได้นะคะเพิ่นก็เลยดีละนะคะสาด บัดเคลื่อนถึงแม้ว่าสิปูกระเบื้องก็ยังถามหาสาดคือเก่าได้ค่ะ อันปูกระเบื้องแล้วกระเบื้องนี่ซื้อกองหนึงบักแพงค่ะมาแล้วพะยังว่าเอาสาดมาปูแน่เพราะว่าจักสิปูให้พี่สางเจฟ้าว่า นั่งกระเบื้องแล้วก็แล้วแล้วพะยังบ่แล้วสาดอยู่ค่ะ หลายขั้นตอนเนาะบ้านเฮานะคะ แต่ว่าถ้าปูกระเบื้องคันมันลื่นหลายอันน้ำหกใส่ไปเหยียบพะลื่นค่ะ ว่ากระเบื้องก็ได้ เจฟ้าบ่ได้ยากได้เจฟ้านึง แต่ว่าผู้เฒ่าเพิ่นบ่แล้วค่ะเป็นการเป็นงานต้องยังปูสาดคือเก่าค่ะมาเบิ่งค่ะผู้เฒ่าตำสาดจ้าอันนี้วิถีชีวิตบ้านๆนะคะเนาะนะคะวิถีชีวิตบ้านๆก็เลยมาเห็นยาย
อันบ่คือก็เจ้าเฮ็ดแล้วเฮาน่ะ
แล้วแต่ของคนอื่นอันนี้แย่เองตำเองเพิ่นบ่มีคนแย่ให้ค่ะ เพิ่นบ่มีคนแย่ให้เพิ่นขาดคนแย่ให้จ้ะเก่งเด้อค่ะ เก่งเพราะแต่ก่อนเนี่ยเคยอ่านแย่ให้ยายยายแล้วตำก็ต้องแย่นะคะอันนี้ตำเองแย่เองแบบนี้นะคะวิถีชีวิตเนาะค่ะเนาะผู้เฒ่าขยันขันแข็งซะเหลือเกินค่ะพี่น้องคะนี่แหละค่ะ ตำสาดจ้ามาเบิ่งคุณยายตำสาดค่ะ อันนี้เป็นกกค่ะบ่เป็นผือนะคะเด้อกกนะคะไม่ใช่ผือค่ะ นี่แหละค่ะกกอันนี้คืออันปลูกเอานะบ่ยายปลูกเอา
จ้า
บ่ได้ไป
บ่ได้เอาได้บ่อนอื่นแต่ปลูกเอา
ปลูกในหลังบ้านนั่นนี่นะคะปลูกหลังบ้านปลูกอิหยังเนี่ยค่ะตามภาษาเนาะค่ะเนาะ นี่ก็คือเป็นกกนะคะเพิ่นตำสาดวิทนาตำสาดแล้วเพิ่นก็ไปหาเอาทักไปกวาดละบัดทีนี้นะคะแล้วแต่นะคะผู้เฒ่ามัน แต่ว่าผู้หนุ่มคือเฮานี่ขี้ข้านฝากกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe ให้เจ๊ฟ้าด้วยค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ
<laughs>
สวัสดีค่ะเจ๊ฟ้าจ้าเจ๊ฟ้ามาหาคุณยายจ้าคุณยายตำสาดมาเบิ่งคุณยายตำสาดนะยายบ่มีคนแย่ให้เลยบ่ยาย
บ่เฮ็ดเอง
เก่งแท้ โอ้
ยายกินไปทางไหน
อันนี้กกบ่ยายนี่นะ
จ้า
กกจ้าคุณยายตำกกจ้าอ่ะมันคือบ่แน่นคุณยายนี่
โอ้ บ่แม่นมันบ่อยากเข้านี่มันก็มันอยู่เนี่ยตรงนี้ตัวนี้มันบ่เข้า
โอ้ มันต้องอันนั้นละเอียดกว่านี้เนาะยายเนาะ
มันก็เป็นยังไง ถ้าเฮาตำกีอัน นอนไปเนี่ยมันเข้า
โอ
กีอันนี้มันบ่อยากเข้าจะมันเป็นหยังตำยามใดมันบ่อยากเข้า
้ กี่รุ่นใหม่บ่ค่ะนี่นะ
เออ
แล้วแต่ว่าเฮาสิโอ้ พลิกไปพลิกมาเนาะนี่เนาะ
เออ ที่ไปตำได้มันหันเหลวอยู่เอ้ย
อ๋อพลิกไปตามได้มัน นี่แหละค่ะผู้เฒ่าค่ะเพื่อกระตำศาสตร์แบบนี้แหละค่ะมาเบิ่งเพื่อตำศาสตร์ค่ะพี่น้องค่ะ
อืม
คุณยายเจฟ้าจ้ะอันนี้ คุณยายเจฟ้า
โอ้ย จังว่าเขาเอาก้อยเฮ้ย
จังว่ายายกับทักพ่อยจ้ะเป็นวิถีชีวิตของยาย
วันนี้ถึงแล้ว
ตามศาสตร์เนาะยายเนาะ
จะเป่า มาเอาข่อยเรื่องข่อยเจ็บที่คน
จะเซ็ตย่างยายบัดทีนี้ แง่ตามอีกได้อยู่บ่นี่ยาย
ฮะ
แง่ตามนี่ได้อยู่บ่เนี่ยหรือว่าสิแปลงก่อนบ่นี่นะ
โอ้บ่ได้ยากนะนี่มันกินไปนี่นะยาย้เอาจังหน่อยนะนี่
โอ โอ้ยายพึ่งขึ้นมาเสือกมันอันนี้แม่นบ่นี่
จ้า
โอ้เสือกมันบ่เค็งทั้งสองอันเลยบ่นี่
จ้า
โอ้
โอ้ยเห็นมาเขาไปดิมันบ่อยากเข้าเลยจังเป็นเสียงกันยังว่ามึงเนี่ยหั่น
นี่ล่ะผู้เฒ่านั่งอยู่ซื่อๆบ่เป็นนั่งอยู่บ่เหมาะแม่แม่ก็บ่ได้นะคะเพิ่นก็เลยดีละ นะคะสาด บัดเคลื่อนถึงแม้ว่าสิปูกระเบื้องก็ยังถามหาสาดคือเก่าได้ค่ะ อันปูกระเบื้องแล้วกระเบื้องนี่ซื้อกองนึงบักแพงค่ะมาแล้วพะยังว่าเอาสาดมาปูแน่เพราะว่าจักสิปูให้พี่สางเจฟ้าว่า นั่งกระเบื้องแล้วก็แล้วแล้วพะยังบ่แล้วสาดอยู่ค่ะ หลายขั้นตอนเนาะบ้านเฮานะคะ แต่ว่าถ้าปูกระเบื้องคันมันลื่นหลายอันน้ำหกใส่ไปเหยียบพะลื่นค่ะ ว่ากระเบื้องก็ได้ เจฟ้าบ่ได้ยากได้เจฟ้านั่น แต่ว่าผู้เฒ่าเพิ่นบ่แล้วค่ะเป็นการเป็นงานต้องยังปูสาดคือเก่าค่ะมาเบิ่งค่ะผู้เฒ่าตามสาดจ้าอันนี้วิถีชีวิตบ้านๆนะคะเนาะนะคะวิถีชีวิตบ้านๆก็เลยมาเห็นยาย
มันบ่คือก็เจ้าเฮ็ดแล้วเฮาน่ะ
แล้วแต่ของคนอื่นอันนี้แย่เองตามเองเพิ่นบ่มีคนแย่ให้ค่ะ เพิ่นบ่มีคนแย่ให้เพิ่นขาดคนแย่ให้จ้ะเก่งเด้อค่ะ เก่งเพราะแต่ก่อนเนี่ยเคยอ่านแย่ให้ยายยายแล้วตำก็ต้องแย่นะคะอันนี้ตำเองแย่เองแบบนี้นะคะวิถีชีวิตเนาะค่ะเนาะผู้เฒ่าขยันขันแข็งซะเหลือเกินค่ะพี่น้องคะนี่แหละค่ะ ตำสาดจ้ามาเบิ่งคุณยายตำสาดค่ะ อันนี้เป็นกกค่ะบ่แม่นผือนะคะเด้อกกนะคะไม่ใช่ผือค่ะ นี่แหละค่ะกกอันนี้คืออันปลูกเอานะบ่ยายปลูกเอา
จ้า
บ่ได้ไป
บ่ได้เอาได้บ่อนอื่นแต่ปลูกเอา
ปลูกในหลังบ้านนั่นนี่นะคะปลูกหลังบ้านปลูกยังเลยค่ะตามภาษาเนาะค่ะเนาะ นี่ก็คือเป็นกกนะคะเพิ่นตำสาดวิทนาตำสาดแล้วเพิ่นก็ไปหาเอาทักไปกวาดละบัดทีนี้นะคะแล้วแต่นะคะผู้เฒ่ามัน แต่ว่าผู้นุ่งคือเฮานี่ขี้ข้านฝากกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe ให้เจ๊ฟ้าด้วยค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ
<laughs>